ชาวราศีกรกฎนะคะ คนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้ว ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ Success Unfulfilled Shortened Force Ace of Pentacles and Princess of Swords นะคะ จากไพ่สี่ใบบอกอะไรเรานะคะ เดือนนี้นะคะ แม่หมอเน้นนะคะ อยากจะให้คุณไปทำบุญในเรื่องของความรัก อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแห่งความรักเยอะๆนะคะ หากคนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วเนี่ยไม่มีความรัก เอ้ย ขอโทษค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรในชีวิตคู่ คืออยู่กันราบเรียบ แม่หมอขอให้ข้ามคลิปนี้ไปนะคะ แม่หมอจะพูดถึงคนที่มีประเด็นในเรื่องความรัก ประเด็นเนี้ยแม่หมอแบ่งเป็นสองกรณี กรณีแรกนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องความรักและคุณทำบุญอย่างที่แม่หมอบอก อย่าลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ระบุ direct ไปเลยให้กับเจ้ากรรมนายเวรแห่งความรักที่ทำให้ข้าพเจ้ามีอุปสรรคปัญหาในชีวิต จากนี้ไปขอให้อุปสรรคคลี่คลายหรือขอให้คุณได้พบเจอคนดีๆ เรื่องแรกนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจไปแล้วที่คุณจะมีการจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ Shorten Force ออกมาบอกเราว่าปัญหาตรงนี้คุณเหมือนคนถูกปิดตา คือคุณไม่สามารถหาทางออกได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องมือที่สามหรือปัญหาที่เขานอกใจคุณหรือปัญหาอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องหนักหนาสาหัส ซึ่งคุณไม่สามารถจะ solve problem ตรงนี้ได้ คือตัดสินใจที่จะหยุดความสัมพันธ์ลงไปนะคะ และมองหาคนใหม่ แม่หมอมีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกนะคะว่า Ace of Pentacles เนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่เป็นความรักที่ดี เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเสียใจไป อะไรที่มันจบไปแล้วก็ขอให้มันจบไปหลังจากนี้ไปนะคะ ชาวราศีกรกฎคนที่ตัดสินใจเลิกลากับแฟนไป อนาคตคุณจะได้พบเจอคนที่ดีอย่างแน่นอน จะมีเป็นคนที่มีความเด็ดขาดในเรื่องของความรัก Princess of Swords นะคะ มีความมั่นคงในความรักและเป็นคนที่มีความการตัดสินใจเนี่ยมันจะดีกว่าคนก่อนนะคะ หรือเป็นคนรักเดียวใจเดียว คืออะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันจะผ่านพ้นลงไป แต่อย่าลืมทำอย่างที่แม่หมอบอกก่อนนะ คือคุณต้องไปอุทิศบ่อยๆ ไม่ใช่แม่หมอบอกคุณไปทำครั้งเดียว มันเป็นไปไม่ได้ การทำบุญถ้าคุณคิดว่าคุณมีปัญหาเรื่องความรักมาตลอด คือความรักคุณมันไม่ดี ความรักคุณมันไม่ success การทำบุญครั้งเดียวมัน มันไม่สามารถจะทำให้ความรักของคุณดีได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำอยู่สม่ำเสมอ คุณอุทิศไปบ่อยๆ และแม่หมอมั่นใจมากว่าคุณจะได้พบเจอคนใหม่ที่ดีกว่าคนเดิมนะคะ ส่วน ส่วนก็ยังคงเน้นเรื่องการทำบุญอยู่นะคะ ถ้าคุณอย่าลืมอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรแห่งความรักบ่อยๆเนี่ย แม่หมอก็เชื่อว่าไอ้กรณีเมื่อกี้จบไป กรณีของคนที่ยังลังเลว่าจะเลิกไม่เลิกกับคู่ของคุณนะคะ มีปัญหาระหองระแหงกันเนี่ย มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ และจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่มีความชัดเจนขึ้นกว่าเดิมนะคะ ถ้าใครจบกันไปแล้วก็จบกันไป จะได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่ดีกว่า หรือใครที่อยากจะกลับไปคืนดีกับแฟนนะคะ แม่หมอก็คิดว่าคุณก็ มีโอกาสแต่คุณต้องลดทิฐิของคุณลงและลองหาทางที่จะติดต่อเขาไปแม่หมอก็คิดว่าอาจจะได้มีโอกาสที่จะได้กลับมาฟื้นความสัมพันธ์กันใหม่ก็เป็นไปได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องอยู่ที่กรณีด้วยไม่ใช่แม่หมอพูดแบบนี้คุณจะมีโอกาสได้กลับไปทุกคนนะคะเพราะว่าไพ่จบเนี่ยมันเป็นไพ่ดาบ Princess of Swords โอกาสมันมีแต่เขาจะเปิดโอกาสให้กับคุณหรือเปล่า Princess of Swords บางทีบางคนเนี่ยสมมติตัวคุณคุณอยากจะกลับไปแต่ Princess of Swords บอกว่าเขาถือดาบอยู่ในมือแบบนี้เขาอาจจะตัดสินใจที่จะไม่คุยกับคุณนะคะก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นแม่หมอเป็นกำลังใจให้อย่าลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องของความรักไม่ว่าจะภพชาตินี้หรือภพชาติที่แล้วนะคะที่คุณได้ทำมาคุณอาจจะรู้ตัวตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอันนี้แม่หมอไม่ทราบแต่ว่าแม่หมอเชื่อว่าการอุทิศไปบ่อยๆจะช่วยเปิดทางเรื่องความรักให้คุณพบเจอกัลยาณมิตรที่ดีในเรื่องของความรักมากกว่าตอนนี้ขอให้คุณโชคดีค่ะ ชาวราศีกรกฎคนที่ยังเป็นโสดอยู่หรือคนที่มีคนคุยแต่ไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ The Fool Earned Success The Hermit แล้วก็ไพ่ Ace of Wands นะคะไพ่สี่ใบบอกอะไรคะเรานะคะชาวราศีกรกฎนะคะคนที่ยังเป็นโสดอยู่หรือคนที่มีคนคุยแต่ไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันเนี่ยแม่หมอคิดว่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีของคนที่ยังเป็นโสดอยู่นะคะคือว่าง่ายเนี่ย ความรักดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วเพราะอะไรนะคะไพ่จบเนี่ยคุณได้การเริ่มต้นใหม่ Ace of Wands นะคะจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วยนะคะเรื่องแรกเนี่ยแม่หมอคิดว่าคนที่เข้ามาเนี่ย ประเด็นแรกอาจจะมีความแตกต่างกับคุณจริงๆแล้วดวงคุณเหมาะกับคนที่มีความแตกต่างนะคะเพราะอะไรคุณได้ The Hermit นะคะ Hermit เนี่ยอาจจะมีอายุต่างกับคุณเนี่ยสิบปีขึ้นไปเลยนะคะคือเป็นรุ่นพี่เลยอ่ะเป็น senior เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วดวงด้านเนี้ยมีความแตกต่างกับคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีถ้าชาวราศีกรกฎเนี่ยไม่มีแฟนเด็กกว่าไปเลยสิบปีก็คือจะมีแฟนแก่กว่าสิบปีหรือกรณีที่สองนะคะชาวราศีกรกฎคนที่ยังเป็นโสดอยู่คุณอาจจะเดินทางท่องเที่ยวแล้วไปเจอกันนะคะหรือจะไปเจอกันจากโลกออนไลน์หรือมีความห่างไกลกันคือสมมติคุณอยู่กรุงเทพเขาอยู่เชียงรายอย่างเงี้ยคือมีพื้นที่ห่างไกลกันหรือคนมีคนเป็นคนต่างชาติต่างภาษาอย่างนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าความรักเนี่ยมันไม่มีความแตกต่างก็จะเป็นเรื่องของระยะทางที่จะมีความแตกต่างกันอาจจะอยู่คนละประเทศต้องคุยกันออนไลน์นานๆมาเจอกันทีช่วงอย่างเงี้ยจะเป็นการเริ่มต้นความรักที่ดีนะคะแม่หมอเชื่อว่าอะไรที่มันไม่ดีในเรื่องของความรักนะคะ earn success ที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องหันหลังให้กับความรักที่มันไม่ดีมันจบลงไปแล้วล่ะทั้งคนที่ยังเป็นโสดอยู่หรือคนที่มีคนคุยแล้วไม่ได้ status ที่ชัดเจนนะคะจากนี้ไปคุณจะได้พบเจอคนที่ดีและความรักที่ดีเนี่ยกำลังจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนคนโสดเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีๆเลยของคนโสดนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอเป็นกำลังใจให้ขอให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยพบเจอความรักที่ดีความแตกต่างเนี่ยเป็นการที่แตกต่างเราได้เรียนรู้กันนะคะอาจจะต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันสักพักหนึ่งมันไม่ใช่ว่าเจอกันปุ๊บชอบกันปั๊บรักกันปั๊บแต่งงานเลยมันไม่ใช่ ความรักที่มีความแตกต่างเนี่ยมันก็มีข้อดีคือคุณอาจจะเกรงใจเขามากขึ้นหรือเขาเกรงใจคุณทำให้เนี่ยการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยมันอาจจะน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องพยายาม reduce gap ตรงเรื่องของความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอายุสัญชาติ หรืออะไรก็ตามที่มันมีความแตกต่างกันมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะช่วยให้ทุกอย่างเนี่ยคลี่คลายและคุณจะได้พบเจอคนที่ดีอย่างแน่นอนแม่หมอเป็นกำลังใจให้ขอให้โชคดีค่ะ